ติดตามชมสาระความรู้ก่อนใครได้ที่ RSU Wisdom ที วี ทางระบบทีวีดาวเทียม หรือผ่าน application RSU Wisdom ที วี ดาวน์โหลด application ได้ที่ Google Play และ App Store
สวัสดีค่ะ พบกับรายการสารคดีทางการเกษตรโดยมหาวิทยาลัยแม่โจ้ รายการปราชญ์แม่โจ้และดิฉันชุติมาบุญมีค่ะ คุณผู้ชมคะรายการปราชญ์แม่โจ้เทปนี้ เรายังอยู่กันที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้แพร่เฉลิมพระเกียรติ เพื่อนำองค์ความรู้ทางด้านการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากข้าวมาฝากคุณผู้ชม ในชื่อตอนการทำข้าวพองโดยปราศจากน้ำมันทอดค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและในวันนี้นะคะเราก็ยังอยู่ที่โรงงานนำร่องอุตสาหกรรมเกษตร มหาวิทยาลัยแม่โจ้แพร่เฉลิมพระเกียรติ และปราชญ์แม่โจ้ท่านเดิมของเราค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรประเทืองโชคประเสริฐ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์นะคะนอกจากที่อาจารย์จะพัฒนาผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับข้าวกล้องแล้วนะคะอาจารย์ยังมีผลงานการวิจัยทางด้านเกี่ยวกับการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากข้าวอีกด้วยนะคะพูดถึงงานวิจัยที่เราจะคุยกันในวันนี้นะคะกรรมวิธีการผลิตข้าวพองโดยปราศจากน้ำมันค่ะอันนี้อาจารย์มีแรงบันดาลใจหรือว่ามีแนวคิดมาจากไหนคะ
ครับ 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 คือ เห็นข้าวแตนหรือข้าวพองที่ขายตามภาคเหนือเนี่ยครับส่วนใหญ่มี ต้องต้องทอดด้วยน้ำมันมันถึงจะพอง
ค่ะ
ทีนี้การทอดด้วยน้ำมันเนี่ยทำให้ มันไม่สามารถที่จะเก็บไว้ได้นาน สักเดือนสองเดือนมันอาจจะเริ่มมีกลิ่นหืนแล้ว นะครับทีนี้พอมันมีกลิ่นหืนไวเนี่ยการที่จะนำไปขายไกลๆไปขายต่างประเทศ อาจจะไม่สะดวกนะนี่ประการหนึ่ง อีกประการหนึ่งก็คือ ผู้บริโภคหลายคนเนี่ยนะครับก็อยากจะหลีกเลี่ยงน้ำมันนะครับมองหาผลิตภัณฑ์ที่มันไม่มีน้ำมันได้ไหมนะครับเพราะว่าน้ำมันเนี่ยบางทีมันอาจจะทำให้เกิดโรคอ้วนได้ นี่เราก็เลยพยายามหาแนวทางว่าเอ๊ะทำไงนะครับข้าวมันถึงจะพองตัวได้โดยที่ไม่ต้องใช้น้ำมันนะครับก็ไปเห็น ขนมขนมญี่ปุ่นนะครับข้าวข้าวกรอบพองอะไรประมาณนี้ของญี่ปุ่นเอ๊ะมันก็พองตัวได้นะ
ค่ะ
นะครับเราก็เลยพยายามไปศึกษาหาเวลาค้นคว้าศึกษาอยู่นานกว่าจะได้เทคโนโลยีมานะครับ นะครับแต่ว่า ขนมกรอบพองของญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะทำมาเป็นแผ่นๆอันนี้ว่า ทำยังไงมันถึงจะทำให้ข้าวที่เป็นเมล็ดเมล็ดเนี่ยนะครับมันพองตัวได้
ค่ะ
อันนี้ก็ศึกษาทดลองอยู่หลายปีกว่าจะได้พอผมทดลองไปอยู่ สองสาม ปีพอพอได้แนวทางเบื้องต้นครับรู้แล้วว่าเออมันแบบนี้มันมีความเป็นไปได้ ก็เลยเขียน เขียนเขียนข้อเสนอโครงการที่จะทำมันเป็นรูปเล่มทำเป็นเรื่องเป็นราวที่พร้อมที่จะเผยแพร่สู่สาธารณะได้นะครับก็มีการเก็บข้อมูล ครับมีการตรวจสอบคุณภาพทางเคมีทางกายภาพทางที่มันเป็นระบบในทางวิทยาศาสตร์แล้วก็เขียนเอกสารให้มันเป็นทางวิชาการนะครับเลยขอทุนจากสวทช แล้วก็
ค่ะ
เตรียมคือร่างรายละเอียดในการยื่นขอจดสิทธิบัตรเอาไว้แล้ว
อืม อันนี้คือเป็นข้าวแต๋นใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ
ข้าวแต๋น
นะครับอันนี้ก็เป็นต้นแบบคือเรียกว่าต้นแบบเป็นข้าวแตนนะครับนะมันจะใกล้เคียงกับผลิตภัณฑ์ข้าวแตนแต่ว่าข้าว ที่เราทำให้มันพองเนี่ยนะครับลักษณะการพองตัวของมันเนี่ยนะครับ มันจะ ไม่เกาะติดกันเหมือนการทำข้าวแตน
มันจะร่วน
ที่ มันจะเลื่อนๆเม็ดจะแยกจากกันนะครับการที่เม็ดแยกพองตัวแยกจากกันเป็นเม็ดเดียวๆมันก็น่าจะมีลักษณะเด่นอย่างอื่นเช่นเราสามารถที่จะเอาไป ใช้เป็นข้าวแช่ใช้เป็นข้าว พร้อมรับประทาน ข้าวหุงสุกเร็วหรือเอาไปผสมในพวก ขนมกรอบพองชนิดอื่นๆได้เป็นส่วนผสมในขนมกรอบพองหรือไปเป็นส่วนผสมในอาหารอื่นๆได้ผมว่าตรงนี้เทคโนโลยีนี้นะครับคนที่เขาทำข้าวแตนอยู่แล้วเขาจะรู้วิธีการเลือกข้าวได้ได้ดีและเขาสามารถที่จะมาต่อยอดได้เลย แต่คนที่โอ้โหจะเริ่มต้นจากจากศูนย์จากไม่รู้อะไรเลยเนี่ยนะครับก็ค่อยๆคำทางไป <laughs> ต้องไปเรียนรู้วิธีการทำข้าวแตน
ๆแต่เห็น
พื้นฐานก่อน
นอกจากมีข้าวเหนียวสีขาวแล้วยังมีเป็นแบบเป็นสีดำแบบนี้ด้วยนี่คือเป็นข้าวเหนียวก่ำหรือเปล่าคะอาจารย์ ที่เรามามา
เอ่อผมทดลองทำดูนะครับปรากฏว่านอกจาก ใช้ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวขาวนะครับข้าวเหนียวที่เราขัดสีออกมาแล้วเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะเริ่มจาก ใช้ข้าวเหนียวกล้องได้
อ๋อค่ะ
ใช้ข้าวเหนียวกล้องได้หรือว่า ข้าวเหนียวก่ำ ข้าวเหนียวก่ำมันก็เป็นข้าวกล้องนะครับข้าวเหนียวกล้องเหมือนกันแต่มันเป็นสีดำคนภาคกลางเรียกว่าข้าวเหนียวดำ
ค่ะ
แต่คนเหนือเรียกว่าข้าวก่ำ นะครับทดลองแล้วปรากฏว่าเอามาใช้ ทำข้าวพองด้วยด้วยกระบวนการตรงนี้
อืม
ดีแล้วก็เม็ดพองมากกว่าเม็ดพองมากกว่าใช้จากข้าวเหนียวขาวด้วยซ้ำนะครับใช้ได้ครับนะ
ค่ะ
นี่เป็นข้าวเหนียวข้าวก่ำนะครับมาผ่านกรรมวิธีเม็ดมันจะดำสนิทเลยนะครับผ่านกรรมวิธีการ
ค่ะ อ๋อค่ะ
เคียวลิ่งการทำให้สุกแล้วก็ทำแห้งพร้อมที่จะคั่วแล้วนะครับเมื่อเราก็เก็บเอาไว้ในลักษณะข้าวพร้อมที่จะคั่วเนี่ย นะ เวลาเราจะ ใช้ทำให้มันพองนะครับเราก็เอาไปคั่วหรือเอาไปให้ความร้อน
งั้นพูดถึงกรรมวิธีเลยดีกว่าค่ะอาจารย์หลังจากที่เราได้ข้าวเหนียวที่นึ่งสุกแล้วแบบนี้
ครับ
ร้อนๆแบบนี้เลยต้องต้องทำมันต้องทำยังไงต่อคะอาจารย์หลัง
วิธีการหุงสุกแบบเดียวกับที่เขาทำข้าวแตนนั่นนะครับ ก็นะ ก็เอาข้าวเหนียวเนี่ยนะครับมาแช่น้ำสักช่วงระยะเวลาประมาณสักสี่ชั่วโมงอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็มานึ่งให้สุกในหวดนึ่งข้าวเหนียวใช้เวลานึ่งประมาณสักยี่สิบห้านาที นะครับ ก็คนที่นึ่งข้าวเหนียวก็จะรู้ดีนะครับส่วนคนที่ไม่เคยนึ่งข้าวเหนียวเนี่ยก็ต้องมาศึกษากันนะใช้เวลาศึกษากันนานหน่อยนึ่งข้าวเหนียวสักประมาณยี่สิบห้านาทีวิธีการนึ่งข้าวเหนียวเนี่ย
ในการนึ่งข้าวเหนียวค่ะ ค่ะ
ก็ต้องศึกษาเหมือนกันนะครับเพราะว่าบางคนไม่ใช่ไม่ใช่ลูกข้าวเหนียวอันนี้เรามาศึกษากันใหม่นะครับแต่ว่าถ้าคนที่เขาทำข้าวแตนหรือว่านึ่งข้าวเหนียวอยู่แล้วเขาจะต่อยอดได้ไว นะครับ นึ่งให้มันสุก นะครับทีนี้ขั้นตอนต่อจากข้าวเหนียวสุกเนี่ยมันจะแตกต่างจากที่เขาทำข้าวแตนไป
อืม
นิดหนึ่งจากจากแตกต่างกันไปนะครับ วิธีการที่จะทำ ข้าวให้มันพองนะครับตรงนี้ผมเน้นว่าทำให้มันพองโดยเป็นเม็ดเดี่ยวๆแยกจากกันไม่เกาะติดกัน
ค่ะ
นะครับวิธีการนะครับหลังจากข้าวสุกแล้วเนี่ย เราก็จะ เอามาใส่ถุงพลาสติกนี่แหละครับข้าวสุกแล้วหรือเราง่ายๆก็คือไปซื้อข้าวที่จากตลาดมาที่ก็ใส่ถุงพลาสติกมานะครับแล้วก็ มัดปากถุงพอหลวมๆแล้วก็เอาไปแช่ในตู้เย็น
ค่ะ
แช่ในตู้เย็นที่บ้านเราเนี่ยครับใส่
แช่ทั้งถุงเป็นก้อนแบบนี้เลย
แช่เป็นก้อนอย่างนี้ห้ามบี้นะครับห้ามบี้
ค่ะ
ไม่อัดแน่นกันนะครับแล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็น สองคืน พอไปแช่ตู้เย็นไว้สองคืนเนี่ยนะครับ เม็ดมันจะร่วน สังเกตว่าบางทีเราไปซื้อ ข้าวเหนียวที่ ข้าวเหนียวเป็นห่อห่อละห้าบาทนะครับ ถ้าเรากินไม่หมด เราไปเก็บไว้ในตู้เย็น เราออกมากินอีกทีนึง โอ้ เอามือจับไม่ได้แล้วเม็ดมันร่วน
ค่ะ
ครับ ผมก็ได้ใช้เทคนิคนี้นะครับ ใช้เทคนิคเดียวกัน เราไปแช่ในตู้เย็นสองคืน เสร็จเรียบร้อยเราออกมานะครับ นะ เอาออกมา เราก็จะทำการบี้ บี้ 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 ใช้บี้ในถุง ใช้มือเนี่ยนะ อยู่นอกถุงเนี่ยนะครับ บี้เม็ดข้าวเหนียวนะครับ บี้เม็ดข้าวเหนียว เม็ดข้าวเหนียวก็จะร่วน ร่วน หลุดจากกันเป็นเม็ดเดียวๆเลย
ค่ะ
พอมันร่วนจากกันเป็นเม็ดเดียวๆแล้ว เราใส่ถาดเอาไป ตากแห้งในตู้เย็นต่อ ใส่ถาดตากแห้งในตู้เย็นต่อนะครับ หลายคนไม่เชื่อ เฮ้ย จะแห้งได้ยังไงในตู้เย็น หลายคนไม่เชื่อนะครับ ผมบอกว่า เอ้ย ท่านลอง ลองย้อนกลับไปดูซิ ท่านเคยซื้อส้มมานะ แล้วทานไม่หมด แล้วก็เอาส้มใส่ตู้เย็นไว้ไหมครับ ที่ไม่ได้ใส่ถุงนะครับ ใส่ไว้สัก อาทิตย์หนึ่ง เห็นไหมครับว่าส้มมันเหี่ยว นั่นคือถ้าเอาของไปไว้ในตู้เย็น ถ้าเราไม่ได้ปิดภาชนะนะครับ มันจะแห้งนะครับ
อืม หมายถึงจะดูดความชื้นออกไป
มันจะดูดความชื้นออกไปนะครับ ความชื้นไปอยู่ที่ไหน ไปอยู่ที่ช่องฟรีซ
อ๋อค่ะ
เห็นไหมครับ มันเป็นคราบน้ำแข็ง
ค่ะ
<laughs> ความชื้นมันไปอยู่ที่ช่องฟรีซ ที่คราบน้ำแข็งนั้นนะฮะ
ค่ะหลักการเดียวกัน
ถ้าตู้เย็นรุ่นใหม่นี่ มันจะมีระบบละลาย ละลายน้ำแข็งอัตโนมัติ เราจะไม่เห็น แต่รุ่นเก่านี่จะเห็นความชื้นมันถูกดูดไปอยู่ที่ช่องน้ำแข็ง ช่องฟรีซ
ก็คือสามารถใช้ตู้เย็นที่บ้านเราเนี่ยแหละทำได้เลย
ทำได้เลยนะครับ
ค่ะ
ในการเริ่มต้น ผมว่าตู้เย็นที่บ้านเราเนี่ย สามารถทำได้ทีหนึ่ง เป็น ห้ากิโลหรือ สิบกิโลก็ได้ โดยเรา เอาข้าวเหนียวเนี่ยนะครับ ใส่ ใส่ถาด แล้วก็แต่ละถาดเนี่ยวางซ้อนกันให้ ไม่ต้อง ไม่ต้องช่องห่างมาก
ค่ะ
แต่ว่าขอให้มีช่องห่างพอสักประมาณนิ้วหนึ่ง เพื่อที่จะให้ลมเนี่ยเกิดการเคลื่อนที่ เกิดการหมุนเวียน เกิดการแห้งตัวได้
ค่ะ
อย่างเท่านั้นเองนะครับ
แช่ทั้งถาดกี่ชั่วโมงนะคะอาจารย์
แช่ แช่ไว้สอง สองคืนเลย
อืม
ก็คือตอนเช้าเราก็เอาออกมาแล้วก็เอามือเนี่ยพลิก พลิกกลับ พลิกกลับนิดนึง เพื่อให้เม็ดที่อยู่ข้างล่างเนี่ยมันได้ เอ่อ ขึ้นมาอยู่ข้างบน มันก็จะได้แห้งไวขึ้น
ค่ะ
ตอนเย็นเราก็พลิกกลับอีกทีหนึ่ง ทำอย่างนี้สองคืน
สองคืน
สองคืนเราก็ จากนั้น เราก็ยกทั้งถาดนี่แหละครับ ออกไปตากแดด บ้านเรามีแสงแดดอยู่แล้ว
ค่ะ
ไม่ต้องไปใช้ตู้อบที่ไหน ไม่ต้องไปลงทุนตู้อบราคาเป็นแสนครับ ไปตากแดด นะครับ ตากแดดถ้ามีแสงแดดเต็มที่เนี่ยตากใช้เวลาตากแดดแค่ สักครึ่งวันค่อนวัน จากแปดโมงเช้าก็สักประมาณบ่ายโมงหรือบ่ายสอง
ค่ะ
มันเม็ดข้าวมันก็จะ
อ๋อ จะเป็นลักษณะ
ครับ
ตรงกลางนี้
ตรงกลางนี้เป็นข้าวสุก
ค่ะ
นะครับแล้วก็ แห้ง ข้าวสุกแล้วก็แห้งนะครับตรงนี้จะมีความชื้นอยู่ภายในเมล็ด นะแป้งเนี่ยจะเก็บกักเก็บความชื้นไว้ภายในเมล็ด นะครับโครงสร้างของเมล็ดแป้งเนี่ยจะแข็งแรงแล้ว
ค่ะ
นะตรงนี้เก็บเอาไว้ได้นานครับถ้าเรายัง จะไม่เอามาแปรรูปจะยังไม่เอามาคั่วให้พองเก็บไว้ได้อย่างนี้เป็นปีครับไม่มีปัญหา ทีนี้วิธีการ ที่จะทำให้ข้าวมันพองตัวได้หลักการทางวิทยาศาสตร์ก็คือทำไงให้ให้ความชื้นหรือไอน้ำเนี่ยมันระเบิด มันขยายตัว นะครับอย่างรวดเร็ว
ค่ะ
หลักการง่ายๆก็คือทำเราต้องให้ความร้อนมันอย่างรวดเร็ว ไอน้ำหรือความชื้นเมื่อถูกความร้อนอย่างรวดเร็วจะขยายตัวอย่างรวดเร็ว
อืม ค่ะ
แค่นั้นเองทีนี้ทำไงล่ะครับ นะ ให้มันขยายตัวอย่างรวดเร็วพื้นฐานเลยนะครับเครื่องมืออุปกรณ์ง่ายๆที่เราเริ่มต้นได้ในระดับเกษตรกรในระดับวิสาหกิจชุมชน เราใช้กระทะเลยครับ กระทะเรามีอยู่แล้วนี่ในครัวเรือนขอให้เป็นกระทะเหล็กที่มีความ กระทะเหล็กหนานิดนึงเพราะกระทะเหล็กหนาเนี่ยมันจะควบคุมอุณหภูมิได้ค่อนข้างจะคงที่หน่อย ก็เอากระทะมาตั้งไฟให้กระทะเนี่ยมันร้อน อุณหภูมิอาจจะสักประมาณสองร้อยเจ็ดสิบองศาเซลเซียสวัดยังไงไม่ต้องไปวัดมันละครับ <laughs> คือกระทะมันร้อนนะครับ
กะว่ามันร้อน ค่ะ
ก็ที่เราข้าวคั่วที่เราคั่วข้าวนะครับนะวิธีการ เอ่อพอพอกระทะมันร้อนนะครับเราลองเอาข้าวที่พร้อมคั่วนะครับสักประมาณหยิบมือหนึ่ง ลองใส่เข้าไปประมาณสักแล้วใช้ตะหลิวคนนะครับประมาณสักห้าวินาทีหรือสิบวินาที นะ
อืม
มันก็จะพองตัวขึ้นมาเลย
ค่ะ
พองตัวคล้ายๆกับเราทอดปลาตั้งโกะแต่ทอดปลาตั้งโกะต้องใช้น้ำมันร้อน แต่อันนี้เราใช้กระทะร้อนๆโดยไม่มีน้ำมันนะครับ
แต่มันจะไม่ ไม่ระเบิดเหมือนเราคั่วป๊อปคอร์นใช่ไหมคะอาจารย์
อืมก็มันก็มีมีระเบิดแต่ไม่มีเสียงดังขนาดป๊อปคอร์นครับ
ค่ะ
มันระ เอ่อ อากาศหรือความชื้นมันจะระเบิดตัวออกมาแต่ไม่มีเสียงไม่ดังเท่ากับป๊อปคอร์น
อืม
ก็พองตัวออกมานะครับ
ชื้นอยู่ข้างใน
ข้าวอ่าข้าวคั่วที่เราเอาไปใส่ในอาหารอีสานในลาบในอะไรต่างๆถ้าเราเอาข้าวเหนียวเนี่ยนะครับไปคั่ว
ค่ะ
คือโครงข้าวเหนียวดิบ
ดิบ
โครงสร้างของแป้ง มันจะยังไม่ไม่แน่นตัว
ค่ะ
ไม่เหนียวตัวนะครับ ไม่เหนียวตัว พอเราเอาไปคั่วเอาข้าวเหนียวดิบไปคั่วคั่วคั่ว ความชื้นที่มันมีอยู่ในเมล็ดเนี่ยมันก็จะเล็ดลอดออกไปหมด
อืม
เมล็ดลอด
ค่ะ
ความชื้นมันเล็ดลอดออกไปหมดครับ ไม่ไม่พองตัว
มันจะไม่พองตัว
ครับ
อันนี้ก็คือต้องทำตามกรรมวิธีตามที่อาจารย์ว่า
ต้องทำกรรมกรรมวิธีนี้ทำยังไงเนี่ยครับให้ ให้ข้าวเหนียวเนี่ยมันสุกเปลี่ยนเป็นแป้งแป้งข้าวเหนียว แล้วก็ให้แป้งข้าวเหนียวเนี่ยแข็งตัวอย่างช้าๆเพื่อที่จะห่อหุ้มเมล็ดอากาศหรือเมล็ดความชื้นหรือโมเลกุลของความชื้นเอาไว้
ค่ะ
ให้ให้แน่นๆ แต่ไม่ยากเกินไปนะครับคือนะถ้ามีพื้นฐานในการทำข้าวแตนหรือว่ามีความตั้งใจที่จะทำให้มันพอง
ค่ะ ค่ะ
ถ้ายังไงฉันจะทำให้ได้เนี่ยครับมันก็ไม่ได้เกินความพยายามครับ
ค่ะ
เพราะผม อสอนผู้ช่วยนักวิจัยทำ ก็ใช้เวลาสักประมาณไม่เกินสองสัปดาห์ ด้วยความพยายามทำได้ครับ นะแต่ว่าโอ้ยทำไปทีเดียวแล้วโอ้ยยากจังเลยมันก็ ไม่ไปไหนครับคือถ้าพยายามมัน มันหยุดอยู่แค่นั้น <laughs> มันไม่ไปไหนครับ ตัวนี้เป็นตัวอย่างข้าวข้าวที่พองตัวแล้วนะครับมีทั้งข้าวเหนียวมีทั้งข้าวเหนียวดำมีทั้งข้าวเหนียวกล้องมีหลายสีนะครับ
ค่ะ
นะพองตัวแล้วทีนี้พองตัวแล้วนี่สามารถที่จะเอาไป
อืมค่ะ
ใช้ประโยชน์ได้หลากหลาย เอาไปแช่น้ำเขาเรียกว่าเป็นข้าวแช่ก็ได้นะครับเอาไปเป็นส่วนผสมใน snack food ไปผสมอื่นๆผสมผลไม้ นะครับเอาไปทานกับนมไปทานกับโยเกิร์ตก็ได้ทีนี้ถ้าเราจะเอามา ทำให้มันเป็นข้าวแตนก็คือทำให้มันเป็นเป็นแผ่นๆมันขึ้นรูปให้เป็นแผ่นเกาะตัวกันแบบข้าวแตน
ค่ะ
วิธีการ ก็ผมก็ใช้หลักการเดียวกับที่ชาวบ้านเนี่ยทำ กระยาสารท
อืม
ผมว่า ผู้ใหญ่หลายท่านนะครับที่อยู่ชนบทที่ทำอาหารได้สามารถที่จะทำกระยาสารทขายสามารถที่จะทำข้าวเนี่ยข้าวแตนขายได้ น่าจะเข้าใจ เทคนิคตรงนี้ซึ่งไม่ยากเลยวิธีการก็คือ ละลายน้ำตาลปี๊บน้ำผึ้ง ครับ
อ๋อ อันนี้
นั่นไปละ
อันนี้คือส่วนผสมที่ผสมมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ส่วนผสม <laughs> ที่ผมแบ่งออกมาเป็นส่วนครับมีน้ำตาลปี๊บมีน้ำผึ้งแล้วก็มีแบะแซ
อืม
ครับโทษนะครับละลายน้ำตาลปี๊บ น้ำผึ้งน้ำผึ้งนี้ผมใส่เป็นนิดนึงจะไม่ใส่ก็ได้แต่ว่าเราใส่น้ำผึ้งมันจะได้กลิ่นหอมธรรมชาติของน้ำผึ้งเป็นพิเศษขึ้นมาละลายน้ำตาลปี๊บน้ำผึ้งแบะแซ
ค่ะ
แล้วเคี่ยวในกระทะนะครับ เคี่ยวเคี่ยวเคี่ยวไปจนกระทั่ง มันจะ เขาเรียกว่าเหนียวได้ที่ครับเหนียวได้ที่ใช้เวลาเคี่ยวสักประมาณห้านาทีนะครับด้วยไฟกลางมันจะแตกฟองละเอียดเหนียวได้ที่ถ้าเลยระยะเหนียวได้ที่มันจะน้ำตาลนี่มันจะตกผลึกเลยเราเราอย่าให้ไปถึงตกผลึก
อ๋อ ค่ะ
พอมันเหนียวได้ที่เราก็เอา เมล็ดข้าวที่พองตัวเนี่ยนะครับ ใส่ลงไปคลุกในกระทะ คลุกลงในคลุกลงในส่วนผสมนี้นะครับ พอคลุกลงไปในส่วนผสมแล้วก็เอามาขึ้นรูปในใน
ขึ้นรูป
ในแบบพิมพ์นะครับแบบพิมพ์อาจจะเป็นถ้วยเล็กๆขึ้นรูปในแบบพิมพ์ในถ้วยเล็กๆทรงกลมก็ได้
เป็นทรงกลมก็ได้หรือว่าจะเป็นสี่เหลี่ยมก็ได้
จะเป็นสี่เหลี่ยมจะเป็นรูปหมีก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับแบบพิมพ์
อืม
อ่าอันนี้เราก็สามารถที่จะดีไซน์ได้
ส่วนรสชาติถ้าเราอยากได้เป็นแบบข้าวแตนน้ำแตงโมแบบที่เขาขายทั่วไปก็เอามาผสมได้ใช่ไหมคะ
ก็ปรับปรุง เราก็ใช้น้ำแตงโมมาเอามาเป็นส่วนผสมในการเคี่ยวก็จะได้ข้าวแตนน้ำแตงโม นะครับหรือว่าเราจะโรยหน้า โรยหน้าด้วย อย่างอื่นในภายหลัง
งาน้ำผึ้ง
เม็ดงาน้ำอย่างอื่นเราโรยหน้าภายหลังก็จะเป็นข้าวแตนได้แต่ทั้งหมดนี้ไม่มีน้ำมันมาเป็น ส่วนผสมในการทอดในการผลิตไม่มีน้ำมัน ก็หวังว่าน่าจะ คือ น่าจะได้รับการยอมรับจาก วิสาหกิจชุมชนนะครับที่จะทดลองเปลี่ยน ทดลองเปลี่ยนเทคโนโลยีนะครับมาทำแบบว่าเออ ไม่ใช้น้ำมันทอดเพราะว่า น้ำมันนี่ก็แพงนะครับน้ำมันน้ำมันปาล์มเนี่ยบางทีโอ้โหคนที่เขาใช้น้ำมันทอดเนี่ยนะครับเสียค่าน้ำมัน ที่เขาทำข้าวแตนรายใหญ่ๆ
ค่ะ
ต้องใช้น้ำมันเดือนหนึ่งเป็นหมื่นหมื่นบาทถ้าเราไม่ได้ใช้น้ำมันทอดเนี่ยประหยัดต้นทุนน้ำมันไปอีก
ค่ะ
ผมยินดีนะครับที่จะไปถ่ายทอดเทคโนโลยีให้สำหรับกลุ่มที่ทำข้าวแตนอยู่แล้วผมว่าเริ่มต้นนะครับเอาจากกลุ่มที่ทำข้าวแตนอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
นะครับนะยินดีที่ไปถ่ายทอดเทคโนโลยีให้ถึงที่ นะครับถ้าถ้าทางชุมชนหรือว่าทางอบ องค์การบริหารส่วนตำบลมีงบประมาณอยู่หรือว่าทางจังหวัดมีงบประมาณอยู่นะครับก็ใช้งบประมาณในการ ค่าวิทยากรค่าวัสดุในการถ่ายทอดจากตรงนั้นแต่ถ้ามัน ไม่มีงบประมาณจริงๆนะครับก็ติดต่อกันเข้ามาได้ครับผมจะหางบประมาณสนับสนุนนะครับในการถ่ายทอดเทคโนโลยีจากสวทชภาคเหนือครับ ก็เท่าที่ผ่านมาสวทชภาคเหนือนะครับ ให้ความร่วมมือในการถ่ายทอดเทคโนโลยีสู่ชนบทเป็นอย่างดี
ค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรประเทืองโชคประเสริฐปราชญ์แม่โจ้ของเราในวันนี้เป็นอย่างสูงเลยนะคะที่อาจารย์ได้มาถ่ายทอดความรู้ให้กับเราสองตอนแล้วด้วยกันนะคะจากเรื่องข้าวกล้องงอกนะคะแล้วก็การผลิตนะคะข้าวพองโดยปราศจากน้ำมันทอดค่ะขอบพระคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงค่ะ
ยินดีครับยินดีถ่ายทอดเทคโนโลยีครับ
ค่ะพบกับรายการปราชญ์แม่โจ้นะคะตอนต่อไปได้ใหม่นะคะจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนั้นนะคะอย่าลืมติดตามรับชมค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันชุติมาบุญมีและอาจารย์นะคะต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ